ก็อันนี้นะคะ บ้านหลังแรกอยู่ตรงบ้านที่มันเป็นบ้านจัดสรรตรงนี้เลยนะคะทุกคน ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูในบ้านกันเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นในบ้านนะคะ จะบอกว่าสวยมากๆเลย นี่เลย คือเป็นบ้านแบบสไตล์มินิมอลนะคะทุกคน มานี่นะคะ คือมันสวยมากๆเลยทุกคน นี่ ก็ตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะทุกคน ห้องนอนก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคน คือเขาสร้างสวยมากๆเลยนะเนี่ย นี่เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน อันนี้เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน อยากมีบ้านแบบนี้บ้างนะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ แล้วก็ตรงนี้นะคะเป็นด้านหลังบ้านนะคะ ก็จะมีเป็นเครื่องซักผ้าอยู่ด้วยนะคะ โอ้โห น่ารักมากๆเลย คือแบบความคิดสร้างสรรค์มากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถมาเซฟกันได้เลยนะคะทุกคน ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ส่วนอันนี้นะคะ เป็นบ้านหลังที่2ที่เราจะมาแจกกันในวันนี้นะคะทุกคน บ้านหลังนี้นะคะ เป็นบ้านหลังเล็กนะคะทุกคน ก็คือบ้านที่เราจะมาแจกในวันนี้เนี่ยเป็นบ้านหลังเล็กทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆบ้านกันก่อนนะคะ จะมีเป็นพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะทุกคน แล้วก็ตรงนี้มีจักรยานด้วยนะคะทุกคน เดี๋ยวเราเข้าไปดูภายในบ้านกันเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นภายในบ้านนะคะ มีเป็นโซฟานะคะทุกคน นี่ แล้วก็ตรงนี้เป็นโถงนั่งเล่นนะคะ นั่งดูทีวีอะไรประมาณนี้เลยนะ ตรงนี้เป็นห้องครัวนะคะทุกคน แล้วก็ส่วนตรงนี้นะคะ เป็นห้องน้ำนะคะทุกคน ถ้ามันมีเสียงรบกวนในลำโพงหรืออะไรเราขอโทษด้วยนะคะทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะเป็นห้องนอนนะคะ ห้องนอนก็จะประมาณนี้เลยนะคะทุกคน เตียงเนี่ยมีพื้นที่กว้างมากๆเลยนะคะ ทุกคนสามารถนำไปประกอบละครสั้นกันได้นะคะ แต่ว่าให้เครดิตเจ้าของสิ่งก่อสร้างเขาด้วยนะคะทุกคน มานี้เลยนะคะ ตรงนี้นะคะเป็นด้านหลังบ้านนะคะทุกคน ด้านหลังบ้านจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ ประมาณนี้เลยค่ะทุกคน ก็อันนี้นะคะเป็น ID บ้านหลังสุดท้ายที่เราจะมาแจกกันนะคะ ทุกคนเป็นบ้านบนด่านฟ้านะคะ ประมาณนี้เลยเดี๋ยวเราเข้าไปกันเลยนะคะ นี่ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่นะคะ ทุกคนนั่งเล่นอะไรแบบนี้นะคะ ทุกคน ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นห้องนอนนะคะ ทุกคนห้องนอนเล็กนะทุกคนคือน่ารักมากๆเลยนะ ทุกคนสามารถมาเซฟมาดูกันได้เลยนะคะ ถ้ามุมกล้องเรามันแบบ เวียนหัวเกินไปเราขออภัยด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นห้องน้ำนะคะ ทุกคนสำหรับวันนี้เราก็ขอลาไปก่อนนะคะ ทุกคนเดี๋ยววันหลังเราจะมาแจกใหม่นะคะ ทุกคนช่วยกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็สำหรับผู้ติดตามใหม่ช่วยกันกด Subscribe ให้ช่องเราด้วยนะคะ ทุกคน